สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินแปลงหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่นะครับอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับ น่าจะกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ลึก สามสิบสอง เมตร ที่ดินรูปแปลงสวยนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับ มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ในโซนสีเขียวนะครับ เหมาะกับการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ ส่วนการทำธุรกิจนะครับ ก็จะทำเป็นโรงงานหรือเป็นโกดังก็ได้นะครับ ส่วนนักลงทุนนะครับ จะซื้อเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนการเดินทางก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับ สามารถเข้าออกได้ทั้งถนน สามสี่หก และ สามสี่ศูนย์ นะครับ จากถนนปทุมบางเลนนะครับ สามสี่หก ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับ สามสี่ศูนย์ อยู่ที่ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีวัดคลองขวางนะครับ สองจุดเก้า กิโลเมตร วัดสโมสร สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร โรงเรียนไทรน้อย หกจุดเจ็ด กิโลเมตร แยกนพวงศ์ ห้า กิโลเมตร ตลาดน้ำไทรน้อย หกจุดสาม กิโลเมตร โรงพยาบาลไทรน้อย หก กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่ เจ็ด กิโลเมตร เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับ ยี่สิบสาม กิโลเมตรครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท ราคารวมทั้งแปลงนะครับ สองล้านบาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ลงไปดูกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้รบกวนกด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ